หน่วยจกไก่ วันนี้กินกับกัสอยู่ที่ร้านไก่ทอดยามะจัง เพื่อมาทดสอบสามเมนูใหม่กับคอนเซปต์ถึงเนื้อถึงตัว ก็ดูดิถึงเนื้อถึงตัวจริงๆ ไก่ทอดมาแบบเป็นตัวตัวๆเลย เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงและน้ำจิ้มหลายรสชาติ ไก่ทอดตัวใหญ่ๆหนังกรอบๆเนื้อชุ่มฉ่ำกินคู่กับจิ้มแจ่วคำนี้ love ไปเลย คือกล้าพูดได้เลยว่าน้ำจิ้มแจ่วร้านนี้คือที่สุดอะซีฟู้ดก็ดีสาวๆน่าจะชอบ ไปกันต่อที่น่องสะโพก original มาแบบชิ้นใหญ่ๆใหญ่เท่าหน้าเลย จัดไปนะหนิงทางตรงไม่ต้องอ้อม คือชอบ texture ไก่ร้านเขาจริงๆ ยิ่งกินกับเก๊กฮวยมีฟองเข้ากันสุดๆครับ นอกจากไก่หมูกรอบก็เด็ดไม่แพ้กัน ปกติพวกแกกินหมูกรอบจิ้มกับอะไรกัน แต่ที่ยามะจังจิ้มวาซาบิดอง คือต้องบอกว่าอร่อยเลยแหละ เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยแต่อร่อย นี่เมนูนี้กัดบอกเลยต้องสั่งโคตรอร่อยเลยครับ กับทงคัตสึมิโซะแดง กับหมูทอดทงคัตสึชิ้นหนาพอดีคำ กินคู่กับซอสมิโซะแดงเข้มข้นสุดๆ ต่อไปไปลุ้นหยิบไก่กับเต้ยกัน เป็นกิจกรรมของร้าน หยิบไก่ได้กี่ชิ้น ก็จ่ายเพียงในราคา ร้อยเก้าสิบ บาท สถิติร้านนี้อยู่ที่ สิบห้า ชิ้น มาดูกันว่าบักเต้ยมันจะได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เช
สอง
และนี่คือไก่ทอด original สูตรต้นตำรับของทางร้านที่พวกเราคุ้นเคยกันดี มาพร้อมกับวิธีกินเฟี้ยวๆที่โต๊ะมีวิธีบอกว่ากินยังไงให้อร่อย กันว่าที่ร้านยามาจังสนุกดีนะ ถ้าใครอยากชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ยามาจังเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ และอย่าลืมมาถึงเนื้อถึงตัวกับสามเมนูใหม่ที่ยามาจังทุกสาขา